ยังเป็นอายที่น้องหักหลายมือนี้ ก็ยังเป็นคนนี้ ที่จับมือไว้ ยามเคียงข้าง บ่อยากมีอย่างนี้ เป็นแฟน มันแต่สายแดงผูกแก้มจะพอกัน ที่โปรดถึงว่ากันมีน้ำตา ไม่ ตั้งใจหาตอบแทนหัวใจ ของอ้ายคนนี้ ผู้ชายแสนดี ที่หนึ่งในใจยกให้อ้ายเลย บอกอ้ายออกนอกสนใจ ที่อ้ายไว้ใจได้เลยผู้หญิงเฉยๆคนที่หา ขอบคุณที่จับมือไว้ ทุกช่วงเวลาของชีวิตดูแลเลือกคนบ่ผิดสำหรับหัวใจ ยังเป็นอายที่น้องหักหลายมือนี้ ก็ยังเป็นคนนี้ ที่จับมือไว้ ยามเคียงข้างบ่อยากมีอย่างนี้ เป็นแฟน สายแนผูกแขนจะพอกันที่โปรดจะถึงมากันมีน้ำตา มันแต่สายแนผูกแขนจะพอกันที่โปรดจะถึงมากันไม่ใช่เลย พี่หลาก็เอาพี่แม่เอาได้เลย
ยังเป็นอายที่ฮักหลายในเบอร์นี้ครับซ่องไลเดอร์ นะครับ
ค่ะช่องเวิร์คพอยต์23ค่ะ
ผลงานเพลงดีๆอันนี้เป็นสายเลือดระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยน้องเวนิสนางเอกหน่อยว่าที่นางเอกคนต่อไป
โอ้
สิได้เป็นนางเอกหรือนางโทเนาะเราไม่เห็นนา
ซ้ำกันได้หนิกับน้องเพชรน้องพลอย
เป็นเพื่อนกันได้เลย
ห่างกันอยู่เดือนเดียว
เฮ็ดนาจืดโจโลอยู่
เอา
หนูชื่ออะไรจ๊ะ ไม่เห็นโซโลอยู่นอกบ้านนี่เอาเดี๋ยวถามเมืองทางพุ่นก็ได้
หนูชื่อน้อง
นิดสิริ บางไอทิศ
หนูชื่อน้องอะไรคะ ที่แรกเกียบมันสิบ่ได้มาแล้ว คือจังสิอยากนอนนี่ล่ะ จ้า
ญาติติ๋มว่าพาเด็กน้อยมาแน่ว่าซั่นนะฮะ ก็เลยอยากได้มาเดิกกว่าหมู่เนาะนะครับ และช่วงนี้นะครับ ร่วม